โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้าเรามาดูกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพย์ออฟกันเลยครับคู่แรกลีดยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติเดี๋ยวผมจะลงชื่อช่องไว้ให้นะคู่ที่สองครับไปกันที่ลาลิกาสเปนเกตาเฟ่พบกับเลอันมายอร์กาคู่นี้เตะกันหนึ่งทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก คู่ที่สามลาสพามัสพบกับอาราเบสคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มสิบห้าครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สี่ คู่ที่สี่ครับเซลตาบีโก้พบกับบาเลนเซียคู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มสิบห้าเหมือนกันครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก และคู่ที่ห้าครับเซบีย่าพบกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม เรามาดูกันต่อที่เซเรียอาคู่ที่หกครับอตาลันตาพบกับโตริโน่คู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สี่ คู่ที่เจ็ดครับเวโรนาพบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หนึ่ง และปิดท้ายกันที่คู่นี้ครับเอมโปลีพบกับโรม่าครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก ทุกคนครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆในช่องของผมนะขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ